สวัสดีทุกคนยินดีตอนรับทุกคนขอสุสวรรค์อ,อูลองสานเดอ้อวันนี้เขามาอุดรแล้วค่ะไปเบิ่งกซ่องมีนาซึ่งซ่องตัวย่อยแล้วทุกคนเดอ้อตอนนี้เขากำลังเดินทางกับน้องคายทุกคน<อ>แต่ก่อนสิก,สกลับลาวสิพาวันนี้มันเสาร์ฟธานาคารกรุงเทพกับมีวันเปิดปะกดตูตต้เอชเอ็มมาได้หมดเลยพอน้องสิไปใช้แอปธนาคารนะที่ดีนะมันไม่มีแล้วอ่ะมันเลิก อยู่้างเยวักนห้างแล้วตม,<อ>ม,มี้มน้องไปห้างอุดอรก็ยังมีอยู่แต่น้องลืมบอกะ้าอุดรไหาไม่มรอีอยเ<ม>สีดเยดายดิี่อกี้้องไหาอุดอรแล้วน้องลืมพาสปอร์ตไม่ลดน้องเลยวะเดี๋ยวไปแวะนำทางอะไรขี่รถมาล่ะขึ้นออกว่ามืามมี้วันเสาร์เรียกว่าเมื่อกเมื่อี้ทราตัดตอนนี้เปอแล้วแอนน้องเห็นอยู่รถตันทันเลยยาๆซะนะ ตดยลมเวียกแลยเนาทุกคนบายนี้เฮาสิพาต้นตาลกับมีนาไปเบิ่งป่าอยู่พิพิธภัณฑ์กับออโต้พาออโต้ไปเบิ่งป่าออโต้ก็สิจักสิเบิ่งแน่นอนออโต้นี่บ่นดี่เห็นอันเดียวเลยตั้งแต่มาเนี่ยทุกคนเป็นเป็นอันนี้ตลอดเลยออโต้เนาะตลอดเลยมีความฝันของคำคีรีทีปความคิดข้มา ความาจ้าตีคู้าต่แต่กระทตัวมีผ้แล้วเนี่ยเป็นคือตัวตัวซีนะเดี๋ยวเอากระท่าตัวเป็นเมียเนตะม่นเเนที่ตัวเองะพะ่เนันี่เตะมนบ มื่อนี้ไปเซ็นทันอุดรไปเบิรงกซองวินาเด้อยพูดได้ยังเลยเ <laughs> ปน็นรอลิ้นจิ้บข้าวประมาณได้หักก็มีเงินกระเดียกมันเราเงิซื้อ <laughs> ตัวที่เจานเด้ออันนี้อายก็มีแล้วอันนี้อายก็มีแล้ว <laughs> อันนี้อายก็มีแล้วที <laughs> <laughs> ่จริง,มมเ,ง, <laughs> งเรม่มีเงินซื้อ <laughs> มันก็บบแพงเ<ม>นาะที่ยับซื้อเงินเท่าแล้วมันคือแพงแม่ เเท่พันบาทสทิกดเส้นที่พาออตโอต้ไปเบื้งตัวป,ป่าก็เบื้องออตโอต,โอต,โต้เห็นตัวป่าเป็นเรเดี๋ยวาเบื้งเด้อ,ดอตื่นนะลูกเด้อโอแมเป็นหนอนนี่อยู่หน้าสุดทางตึแตม,มาเทียวนะเฮ็นอันเดอูมาียวอดมามืน่นาตาต่ตอนนอนฮวงแรมเท่าหั่นแหละออตโต้นี่เนาะอดออโต้ไปเห็นเจวันแล้วนกสบายดีเจวันเนี่ยลูกเด้อมา,าทุกคน,นวันนี้ พกเราสิพากัรไปพิพิธภัณฑ์ใกล้ชิฮอห้อแล้ววันนี้ต้ยวใกล้ชิฮอดแล้วเนาะเอาล้วเจ้าชิไปเอาอันเสื้อเฮดตอนเด้อออกจากเนี่ยเออโอเคโอเคเอาว้เส้นเดียวกันอืโอเคโอเคโอเคเออคั่ออกจากแลเสนเส้บอกแล้วว่า เห็นแบบนี้แบบนี้สินะคือจีเห็นแบบตัวใหญ่คือคืออยู่ในนังกันนะเห็นอยู่แบบเดียวเป็นเป็นบึงลราเอาด้านวาดเขาวาดให้กินใช่ไหมคือค่ายขนาดนั้นแหละคือขังไม่ได้อุ้งเงีัยนป่ะขังได้โอ่งเลยอ๋อคือแบบขังไว้ซ่าขึ้นหรือเราเลี้ยงป่าหรือเปล่าสไตล์นั่นเราเขาวาดให้กินใช่ไหมเรียกสิ่งนั่นเรียกไส้เลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเป็นบึงตัวจริงเนาะมันจะเป็นแบบไหนครับ อีเมได้บอยากไปเบื้องป่าพาไปเบื้งป่าไม่จันวะโอ้คือสีฮอนให้อีเมลวะฮอนท่รส่นี่บอกว่าตัวี่สิบเทซีไม่ซไปตั้งเวนานั้นไหมไม่จันบอกว่านะออยากไปลคือสีฮอนครับคือเราเป็นอันเป็นสะเราหอย่างเลาตามทีหาไปเิ่เนาะอ้ไอ้ป็นทางขึ้นเออมันไม่อยากอ้าตัน เป็นคนบ้นเลยโคตรเกือกหงอยเลตัวเนาะอ๋าเบ็ดกรุงเทพแห้งให้กว่านี่กว่าตันมันสั้นสั้นสั้นกันเนาะบางทีสามซีสั้นกว่านาะมันเลยแบบมันเลยแบบว่าเอ้าเอาสิไปเสียดไหนขนาดนั้เข้าใจบ๊อปเอาบุ่มหูมาเขาสิไปเสียดไหนเอาบุ่มหูทางเลยฉันพูดว่าทีพีเอสติดตายเลยแยกไปเห็นเลนะคือแบบว่า GPS ีเอสนาะมันบอกว่าไปซื้อยุแต่ว่าซื้อนี่มันมีบอกหลายแยกหลายคนทางที่แบบมันทับทับกันนะมันหลายเส้น ขี่ปีไเรื่องนึงงอบ้านพี่บ้นละอะไรเนาะแม่บ้านอยากไปเห็นอยู่อะไรนนี่ฮัเิร์ดนี่ดมันอยู่ในมหาลัยอะไรคนเนที่ได้กบคยคุณจะร้องไห้สิคุณทำไมคุณเป็นแบบนี้มาเบิ่งเสียล่าว่เบิ่งกะลืม ปูจำนะูยังำตัวโตกับูตัวโตจำตัวนี้เสียมจากบาทเขาเลยโอเค่เนีเอือโอ้ไปรอหาต้นตาลไปเบิ้งอย่างกอนตัวปลาออเต้ไปถ่ายเคร่งเดี๋ยวออเต้ เอาท้าเจีบขึ้ป่าวะลูกฮาวงเอาต้เต่งตูดีนะมาจะลองซานเห็ะกใ้ไปว้าวจริงเล ความที่คิดก็คมเป็นจริงเป็นน่งีคิดไปได้หมดแล้วไป้คือเพ่เห็นปลาวะลูกเก๋าออโตเห็นปลาป่ลูกาเกาออโตเห็นอย่างเลมองไงออโต๊เห็นปาลูกไปอโตเห็นปลาป่บะ ปลาบ้หลา่เหอตัวเนาะตอนมาต้อนกับอันตัวนี่สีบพันปาลดเนาะเนอออเอาโต้เห็นบอเอาโต้เอาโต้เห็นบ่ลีน่ะนี่เห็นบอพวกเอาโต้เบื้งปลาไหมอุ้ยปลาชีปลาชีที่ตูดแลมจริง เลยมาพาไทเกอร์มาเนะาะเลี้ยงดูเต็นท์ละตูน้อยกับมีมันกอผ่าเต็ลัชนิดมัอยากเห็น,นะก็อันนี้หนีเข้าป่าเด่นมันบูมีหลายคือตอนเอามาสุดนั้นแล้วเนาะหลายอยู่จ้๊บให้ไท่ไทไปให้ไทเกอร์เบิเ้งไหมอันนี้เป็นป่าแเบบี้แท้งบิูงออโต้เบิ้งไหมเบิ้งไหมลูกเบิ้งป่าไมหมลูก<บ>เห็นบ,<อ>บ,บ่๊ะงูเบิ้งอยู่อ่ะ ผ่อนปลังน้ำที่ผ่ลังน้ำทะเลที่กุ้งแมงดับจับออหัวฮะดับจับหัเออเอานี้ลงดูเอาลูกอันนี้ลูกลงก่อนเออเอาโต้พวกไงเอาโต้ยังมีปลาหลังน้ำทะเลเไปไปโอ้เอาโต้ข้าวโต้ นี่เนาะตัวไปปกติยืนอยู่ทีป่าป่าสลับวะตู้นี่นะบอกอ่านั่งอยู่ตู้นั่นตีบอกเห็นบอเห็นบอฮะบนไว้แต่ผมตัวยักษ์คือตัวนี่ปตานี่อยู่หนังไงยามเนาะตายเคยเพิ่งหนังอันนี้บอหนังปลาเีโอมันเคยเพิ่งบอปลากระตูนส้มเขาปลากระตูนนะไม่หรอกคือตู้น้อยเนี่ยเนีโอมซอเรียกช่องทิ้ง ปากกระตูนสวมขานะฮะรอนๆเนะอ่าะตไ่นเอาโตเห็นอ่ะเดี๋ยวเอาโตะโบลูยังเไยครับไปขาเอาโตมาเบื้งเปล่าเอาโตกับโบฮูอยัางอยากจะน้อยผู้แลกจะคอยซีฮูปลาขาวอันนี้นะอุ้ะคีรามคือ ปลาบ้าตัวนี่ปลาเสือกปลายี่สกปลาสิวปลนี่งามปลาสิวหรอนี่ปลาสิวนาปลาตะเพียนทรายปลาชาวนามีน้ำเสร็จแล้วอ๋อโต้เห็นอะไรอยู่อ่ะ นี่ปาตรงไรนี่ลาชื่อวลาหมาอยากติดตาอางไรเาม่รู้บอกอาโตเขีนเอาโตใส่ตรงนี้าซ้อนมืออเยนตรงนี้ว่า พินาล้ออู้อู้เพิ่นเอาป่าที่มันยู่โซอยู่นอกมาไว้นี่หมดเออโอู้ไทเกอร์มาเนาะพินาว่าไทเกอร์มามากบอกสุดเล่นอมเออป่าเนี่ยเปนยังไงป่าเกิดอะไรแบบเข่าแหงเลยเนาะเออโอ้โหแหงตัวม้วนเออม้วนเนาะอันนี้ป่าในบ้านเหาก็แดงๆนี่นะป่าในบ้านเหาอันนี้ปลาจาดอ่ะนะ เื่มึงออโต้ดูตัวนี้อยู่นี่ปลกระตุกหรอตัวนี่ลูงหน้าอ่ามีประมาณไผ่แอนไก่เบ้องบไหมตาข้างหนูปูดออกมันเทาอย่าง้ะไม่รอปาตาอดอืออโต้ข้างวลูกอมออโต้กัเบิ้งอยู่แต่ว่าเบิ้งเขเข้าใจอันเด อันนี้ป่าเนอะอันนี้ป่าเนอะอันนี้เสือมกระเสื่อมอมอไหม่งามมาะข้น,นขนา้นาเราเที่เรายัางตื่นเต้น้ปปลาซ่อนหางเข้าหลวงปลาซ่อนทองว้าว ด้ยต okay ัวตัวเอาเอาเอาตัวยำเข้าให้กล้ดูเห็นกับผู้จ้างอย่างออโต้นี่ใคยมาพาไอต้อมาเนาะตัวเนาะพาไอต้อมาเนาะดูเอต hey, yeah. ี่อะไรได้หลายตัวไม่ เอาตัวบูมมั้ยลูกเอาตัวลูกเบิ่งมั้ยลูกแปะก็ไปแล้วตัวเอาตัว อูนะไทยเรสนลออรอบยืนได้หรอไทยเอ่อลออไหมอ่ะต้วิ่งดืบไทยงามเราบอกว่าเอ้ไทยเาดีนะฝ่าไเด้อเอวแบบนี้งามเอากองเอ้งามกว่า งามไรมีนะป้าวมคักเลย,นนอยโอ้ยเอาอโชมายืนนี้ไหมป่าเอีกหนึ่มใเป็นลอกยังง่าอีกล็ก่ยง,งายแล้วเดีาาย๋ยวอาให้เล

ต้วยจะลองยื้อเอายื no ้ออออเาโต้มาเส้นนี่แม่ตัวยยื้อยแบบเอาโต้คนเดียวนะมันเนี่ยมันตูมหกใกล้เลยมันเดียวมันปวดมากเลยบอนะเอาเอาหน้าออกมานะเอาให้แบบนี้อุ้มมาแบบนี้ฮะน้าไม่ได้ดิบอมแมนอุ้มแบบยกมาฮะน้าบอนยกยกยกมาตันคนเดียวนะบอมแมนหันหน้ามาค่ะคอยที่แม่คอยเจาะกองไทยเออ เ่นงามละอาแยไปแล้วอ๋อจบเลยนะหนึ่งนอีเมทไยคู่บ้าน่งามเลยเออโอเคโอเคหนึ่งสอาไปไยเก็บไปว่าออโต้ไว้สเดือนออโต้ได้มาเบิงอันนี้ ลองดูม <m uch ando> ีคน<ะ>มีนักบำนาำบ่เดี๋ยวองตหันออกมาดูหันออกมาให้เต็มกี่น่ะ นั้นไหมถ้ายับขึ้นอันนี้ไหมเออสวย how do you feel when you see the fish <coughs> <coughs>

หวยมากไปคีนทอดไทเกอร์เนาะคีนทอดไทต้นตานเห็นแบบนี้แล้วคีนทอดไทเงอนแล้เนาะคีนทอดไทเกอร์คีนทอดเบอร์ดี้เนาะเอาขยามาใส่เนาะบ้านนั่นสิมีตอนเวลาเดี๋ยวว่ามีนักดำดำดำไหนได้เออดำสู ง่ารอบวันยืนป well ุ๊ดง่ายทายง่นะอาร์ติลยตอเนย่ะไ่สวยเรีย่ดีบากหเอ้าคักขนาดคักบอกเจ้าคักุึกว่าจะได้เรองอะไรนีุ่ึกค่ตบ หลายขนาดเนาะอันนี้ปลาอย่างวะปลาบึกวนะ,อ,ะอันนั้พอไหมปลาบึกอยู่โอ้โหปลาอันนั้นปลากระสังตีเนี่ยสูตเห็นเห็นวอรนอีอันอีคำเกี้ยวอยู่อ่ะพยายามเนาะคำเกี้ยวเป็นงูแล้วกูเป็นไข่ปลาบึกมือเอาตัวมันเงี่ยผมโอ้อะ <c oughs> เอารูเอาลูกบิรงไก่บอดีบ่ตัวเอารูกบิรงไก่บอดีบ่อย่านีอกมาเดไปไปโอ้ตายแลว ใช่ขนาดเรามีน<ป>ังเนอะบจับใบนามา่นแบบนี้เทไม่มีหนังทยงบอกไปทายไปน้ไม่ทายให้ทาบอกไปคิดฮอตไทเกอร์เนาะ อาไฮเกอร์มาใส่นี่ปาปลาเลนี่ยเนาะเบอร์แล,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 แลนได้แลนนี่บ่ได้เอาเบ็ดมายัดมกินดีนะป่าี่บ้านเวก,ก็มีป่เนาะนีะน่ไงป่าี่ก็มีเนาะก้วนานี่ราเท่าไรนาเนี่ตาบ้งป่าเป็นปลาแค่ไหมตาเนี่ เนฟ้าปากคือแค่เลยงตัวระวังเด้ออต้กับฮาวขนาด มีน้ำออโต้ไหมาตละก้ไนปขากันเนาะออโต้เนาะพาออโต้มาเบิ้งป่า เออตัวกับ,บึ้งให้เบิ้งมาตัวเนาะแต่บิ้งแต่บุความทรงจำมันเลยด,ยดย <laughs> อกใยจับได้ตอนใหญ่ขนาดนนบ๊วยป้าขันเขาเอาอนี่แทงออกคือที่ตายเนาะโอ้โโค้งกระดูกใหญ่สมควรไป อันี้ไหมข่าวได้ข่าวว่ะรอ้องผู้เรียกสัมปสการว่าน้อ,าอยเออต้นตาลเวยตาลต่างกันตัวราไปเจอปมาจริงๆเลยอ่ะไปเมื่อวันนี้ทุกคนตั้งใจพาออโ,โต้พาต้นตาลพาวีนาพากันมาเบิ้งอ่ะ น้าทุกคนนาาสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อพามีนามาลินพากันมาลินซิวซิวง้นเนาะทุกคนน้าได้มาแล้วกันพากันมาเบิ่งมาเด้อเจอกันคลิปวิดีโอหน้าทุกคนยูลาเลยหรือว่ายูยูไทยยู่กระทาติดตามไว้เด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายวันนึงอันนึงวันนึงอันนึงน้าเออพูดนะพูดนะ ก็นั you, you, oh, like oh, ่งอัน <meglio> นึงก <why> ็นั่งอันนึงค่ะอันเลื่นเลั่นเลื่อเ่อเลือันว่าเด้ออันเลื่นเลั่นเลืโตัตกใจบอกพอตัวบอกอันเรียกว่ายืนเรียกว่ายืนอันนี้ก็นั่งอันนึงก็นั่งอันนึงเนาะโอ้ออันตัวใครกำมือเนาะอันตัวไหนเนาะพอตัวจันไหมมืออัโตไปหาตัวจันแล้วเด้อเนาะตัวทำไมไม่ออกมาจากที่ครับผมอยากนอนแล้วนะครับโอ้ผมผมเมื่อยแล้วนะครับผมเมื่อยไรแล้วครับผมอยากนอนแล้วครับเออยังนอนและยังนอนบอก ยัีงล้เนะโอ้บอกโอ้ที่เจ้าว่ามาก็มีเหตุผลได้เนาะเออมีเหตุผลได้เนาะโอ้มันบอกไล่ะโอ้แท้แท้ปะตัวที่แท้บอกโอ้แท้่ะตัวที่แท้บอกว้ามากรแท้บอกแท้่ะ เท่เทะเลยบอดิตัวเบาบอดิตัวเลยเออบอดิตัวเพราะเทะเออบอดิเทะเลยเออบอดิตัวเนาะ